ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมกับโปรโอ๊คนะครับเราอยู่กันที่สนามบางปะกงริเวอร์ไซด์นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาถ่ายรายการกันแล้วก็มาออกรอบกันด้วยนะโปรโอ๊คนะ
ครับสวัสดีครับ อ่าครับ
ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่สมัยไปตีที่เขาใหญ่นะครับโปรโอ๊คนี่นะครับ
เขาใหญ่ตั้งแต่อากาศหนาวๆตอนนี้ร้อนร้อนเหลือเกิน
อากาศหนาวจนวันนี้ร้อนแล้ว <laughs> แต่วันนี้ที่สนามนี้ก็ถือว่าช่วงบ่ายละโปรโอ๊คเห็นไหมมันเริ่มมีลมเย็นๆมาแล้ว
ใช่ครับ
สบายๆนะวันนี้เราจะมี topic ในเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่า
คือวิธีการเล่นนะครับเรียกว่าเป็นหลุมอันนี้หลุม
หลุมเก้า
9ระยะ 524 หลา
หลุมเก้าคือหลุมเทอร์โบใช่ไหม
หลุมเบอร์โท
หลุมเทอร์โบ
เทอร์โบ
อ่า
หลุมเทอร์โบนะครับหลุม 9 ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราจะมาคุยกันในแง่ของบางครั้งอ่ะท่านผู้ชมเคยเป็นไหมหลุม 9 แบบ หลุมนี้มันหลุมเทอร์โบเนี่ยมันต้องเอาแล้วมันต้องได้มันต้องบวกแล้ว
อ่า
ทีนี้เนี่ยบางครั้งสังเกตไหมพอหลุมนี้ทีไร เจ๊งตั้งแต่ช็อตแรกเลยตีพังไปเลยเพราะว่าด้วยความที่เราตั้งใจมากนะครับแล้วก็ใส่พลังเต็มที่เพื่อที่จะอยากได้อะนะวันนี้เราก็เลยมี2คนนะครับมีแนวทางซึ่งอาจจะมีความแตกต่างนิดนึงในมุมของการเล่นนะครับผมจะเป็นสาย
อ่าใช่
safe โปรโอ๊คจะเป็นสายบุกนะอันนี้เราพูดกันเป็นหัวข้อคิดทีละข้อเลยแล้วกันอ่ะให้โปรโอ๊คก่อนเลยวันนี้โปรโอ๊คอยากพูดเรื่องอะไรว่าจะแนะนำท่านผู้ชมยังไงดี
อ่าฮะ โอเคครับ ก็คือมันเป็นพาห้าหลุมนี้นะครับพาห้าเมื่อกี้ส่องกล้องดูก็คือ ไม่ใช่ส่องกล้องส่องไม่ถึงก็คือพาห้าระยะรวมนี่คือ524หลา
ครับ
ก็คือมันก็ไม่สั้นไม่ยาวมาก
ใช่กลางๆ
กลางๆทีเนี้ย ถ้าเกิด สายบู๊นิดๆแล้วกันที่ต้องการจะ
ทำแต้ม
ทำแต้ม
ครับ
ต้องการคิดว่าตัวเองอาจจะพอ2 on หรือไม่ก็2ปริมๆเงี้ย สามารถไปทางนี้ได้มันจะมี OB อยู่ด้าน ขวามือเนาะทาง
ต้องตรงต้นไม้นี่เลยอ่ะเป็นหลักขาวๆอยู่
ตรงต้นไม้ใหญ่ๆนี่เลยครับ อันเนี้ย OB มันก็โอเคมันมีแต่ว่ามันค่อนข้างลึกพอสมควร
ครับ
อันนี้ก่อนจะถึง OB ทางด้านซ้ายทางด้านซ้ายของ OB เนี่ยมันจะมีทรายกับมีถนนเนี่ยอันเนี้ย เมื่อกี้ข้ามทรายลองส่องดูละ ได้ประมาณ195หลา
ตี200ผ่านอ่ะประมาณนั้น
ตี 200ผ่านถ้านักกอล์ฟคิดว่าตี200ตี200ผ่าน210แล้วกัน210ตัวเลขแบบประมาณ210เนี่ยผ่านแน่ๆ
ครับ
แต่ว่า ถ้า สำหรับคนที่ตีแม่นกันนั้น ก็อาจจะลึกมาสักประมาณถนนก็ได้
เบียดขวาได้อีก
เบี่ยงขวาที่อีกประมาณถนนเนี่ยประมาณถนนเนี่ยถ้าดูคัดนิดคัดหน่อยแต่ว่าลูกไม่ได้เป๋มากเนี่ย มีสิทธิ์ลุ้น2 on ได้
พออยู่ได้เพราะตรงนั้นด้วยความที่
พออยู่ได้
landing area เนี่ยพอข้ามทรายไปมันจะเป็น slope ที่ดันลูกเข้าซ้าย
ถูก
ซึ่งถ้าดันมากๆถ้าเบียดไปซ้ายมากๆจะมีน้ำรอ
ใช่มันจะเย็นเลย
เย็นใช่ครับหน้าร้อนหน้าร้อนเหมาะสม
มันจะเย็นเลยมันจะเย็นเลยมันจะหน้าร้อนเหมาะหน้าร้อนมากครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นโปรโอ๊คก็จะแนะนำว่าให้ตี driver ใช่ไหม
ใช่ตี driver ถ้าเป็นผมนะก็คือถ้าไม่ safe มากเกินไปตี
สายบู๊
driver ถ้าเกิดหลุดทรายได้มีสิทธิ์ลุ้น2 on หรือไม่ก็2จะจ่อ
โอเค
นี่เรื่องชิปไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอเคครับ
สำหรับสายอันนี้เริ่มอยากบู๊แล้วอยากลุยนิดนึงแต่ว่าเรื่องคุณต้องตีแม่นนิดนึงแล้วนะ
สายมันเขี้ยว
สำหรับผมนะครับก็คงจะต้องดู หลุมที่แล้วด้วยนะครับว่าใน feeling ในการตีเราเป็นยังไงนะครับถ้าเราตีค่อนข้างแม่นนะครับ ประคองสกอร์อยู่ด้วยกลางๆไม่จำเป็นจะต้องบู๊มากก็ได้สำหรับผมนะผมอาจจะตีวางในฐานะที่ผมอาจจะตีเป็นเหล็กเลยครับเพราะว่าตรงนี้ระยะอยู่ประมาณ 180ถึง190 บางครั้งอาจจะวางด้วย
อ่า
utility
อ่า
นะครับแล้วเราไปช็อต2เนี่ยมันก็จะขึ้นง่ายซึ่งอย่างผมจะเน้นเป็นเรียกได้ว่า regular on เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มด้วยการตีวางช็อตแรกเนี่ยเน้นอยู่ก่อนอยู่หน้าทรายเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
safe safe แล้วช็อต2ก็ค่อยตีวางช็อต3ตีวางไปสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าจะเป็นจุดที่ทำให้คุณสมมตินะคุณได้พาคนอื่นได้เบอร์ดี้คุณก็ต้องยอมเขาแต่
อ่า อ่า อ่า
คนต้องดูว่าคนที่พลาดไปเยอะแล้วได้โบกี้คุณบวกเขาหมดเลยนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมผมขอเน้นตี short game นิดหนึ่งเป็นเหล็กนะครับหรือ utility ตีวางหน้าน้ำหน้าทรายนะครับ
โอเค
ครับท่านผู้ชมนะครับว่าเรามาสรุปกันนะครับเมื่อกี้ก็ เราพูดกันถึงแผนการเล่นเนาะของโปรโอ๊คก็จะเป็นสายบู๊นิดนึง
ใช่ครับใช่
ของผมก็จะเป็นสาย conservative นะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งผลออกมานะครับเมื่อกี้โปรโอ๊คก็ช็อตแรกตีมาอยู่ค่อนข้างไกลเดียวกลางแฟร์เวย์
ครับ
หลุมนี้ตีดีมากพอมีกล้องแล้วตีดีนะครับแล้วช็อต2โปรโอ๊คก็โอ้โห on เรียบร้อยแล้ว
ครับ
พาร์ 5 2 on
อ่าฮะ
ของผมก็ตีมาตามแผนนะครับไม่ได้เลวร้ายเลยแฟร์เวย์แฟร์เวย์มาช็อตที่3เน้น ตกทรายครับ
อ่าฮะ
แต่ดีว่าระเบิดทรายขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มาพัตต์ผมพาไปโปรโอ๊คก็ยิง
อ่า
eagle
อ่าครับ
ออก
ออกเบอร์ดี้ฮะเบอร์ดี้
เบอร์ดี้นะครับพัตต์มาก็เกือบจะเกาะเลยแล้วก็ถือว่าได้เบอร์ดี้ก็คือ
อ่า ไม่ได้เกือบจะเกาะนะเกือบจะพลาด <laughs> เกือบจะพลาด
อ๋อเกือบจะพลาดใช่ป่ะอุตส่าห์พูดให้ดูดี ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับ 2 สาย อันนี้ต้องบอกว่าอย่างโปรโอ๊กวันนี้เขาถือว่าเขาทำได้ดีด้วยหลุมนี้นะครับ ตั้งใจไว้อย่างนี้แล้วก็ทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นโปรโอ๊คก็ออกมาได้เบอร์ดี้ อย่างผมเนี่ยถามว่าถ้าในชีวิตจริงของผู้ชมนะครับในการเล่นเนี่ย บางครั้งคนได้เบอร์ดี้มันมีไม่เยอะหรอก
อืม
ใช่ไหมก็เรียกได้ว่าเป็นส่วนน้อยแต่ถ้าเรา
ใช่ ใช่
remain อย่างผมเนี่ยสาย conservative ผมได้พาร์เนี่ย สำหรับผมผมโอเคแล้วนะ
โอ้โอเคเลย
ผมถือว่าผม play safe แล้วผมก็พอใจในจุดหนึ่งแต่ถ้าแพ้เขาก็ต้องยอมควักเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ยอมเขาไปนะครับ อันนี้ก็ต้องยอมแพ้เขาไป แต่ยังไงก็ตามนะครับ เป็นแนวทางในการเล่นสำหรับท่านผู้ชมที่เรียกได้ว่าบางครั้งเรายังตีไม่แน่นอนเท่าไหร่ สายอย่างผมน่าจะตอบโจทย์
อ่า
นะตี play safe ไปเรื่อยๆ เน้นแฟร์เวย์เน้นแฟร์เวย์ชิปดำไปแล้วก็พัตต์ไป อย่างโปรโอ๊กก็ หา
อ่า
แนวทางที่ safe ที่สุด แต่ว่าสามารถบู๊ได้ด้วย
ใช่ ใช่
นี่ก็เป็นแนวทางที่เราสองคนนำมาฝากนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณโปรโอ๊กมากนะครับ
ครับ
ที่มาร่วมเล่นกับเราแล้วก็แนะนำท่านผู้ชมนะครับว่า how to play หลุมยากนะครับ
นะครับ อืม ยาก
การพิชิตหลุมยากจะทำอย่างไรนะครับยังไงท่านผู้ชมก็หวังว่าท่านผู้ชมจะได้ประโยชน์จากการทำคลิปในวันนี้นะครับ แล้วก็เอาไปลองปรับใช้กันดู หรือถ้าท่านผู้ชมที่มีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม สามารถ inbox มาบอกพวกเราได้เลยนะครับเผื่อเราจะได้ทำเป็น EP หนึ่งเพื่อจะแนะนำให้นักกอล์ฟท่านอื่นนะครับครับนี่คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ